มการแสดงกันเลยไหม
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก เฮ้ย
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
อย่า เฮ้ย
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
เฮ้ย บึ้มไปซะเฮ้ย
จ๋า ยะ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร
จ้ะ อย่า
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
เป็นร่างทดลองของข้า
ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า
ข้าจะกระชากความมืดของเจ้าออกมา
พังไปซะอย่า
เฮ้ย
ความมืดอันเปล่งประกาย
จ้ะ อย่า
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
บทเพลงแห่งการรักษา
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
จ๋า เฮ้ย
บึ้มไปซะเฮ้ย เฮ้ย
ลงโทษประหาร
อย่า
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ยะ อย่า ยะ
เป็นร่างทดลองของข้า ข้าจะกระชากความมืดของเจ้าออกมา
พังไปซะอย่า
เฮ้ย
ความมืดอันเปล่งประกาย
อย่า สำเร็จ
อย่า
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
เฮ้ย
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
ลงโทษประหาร
บึ้มไปซะเฮ้ย
ต่อ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า อย่า
เป็นร่างทดลองของข้า
ความมืดอันเปล่งประกาย
ข้าจะกระชากความมืดของเจ้าออกมา
เฮ้ย
พังไปซะอย่า
เฮ้ย
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
บทเพลงแห่งการรักษา
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
อย่า
บึ้มไปซะเฮ้ย
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ความมืดอันเปล่งประกาย
เป็นร่างทดลองของข้า
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ทดลอง ของข้า